ไม่จบครับ แต่วิธีการที่ที่นี่ใช้คือ ให้ คือว่าอะไร ไม่ต้องมาเผชิญหน้ากันอ่ะแต่ว่าก็ยังยังคงลดลดแรงปะทะไปเรื่อยๆแล้วสุดท้ายมันจะเป็นความรู้สึกว่าก็ไม่เห็นมีอะไร อยู่กันไปด้วยความ อ๋อก็คนนี้ก็พี่น้องคนนี้ก็พี่น้องก็ไม่เห็นมีอะไรที่จะต้อง เพราะว่าถ้าเราเอามานั่งคุยกันก็จะเกิดคนผิดและเกิดคน ถูกใช่ไหมครับ แล้วคนที่ยอมรับคนที่ผิดเนี่ยถามว่าเขาผิดไหมเขาอาจจะผิดครับแต่มันเป็นแผลไหม มันเป็นแผลนะครับเพราะถ้าเขารู้สึกว่าเขาผิดเนี่ย คนที่คนที่ ไม่ผิดก็ชื่นชมยินดีไปแต่คนที่ผิดก็เป็นไงครับ
ข่มขืน
ก็ไปสำนึกกับพระเจ้าเอง ไม่สำนึกก็แล้วแต่นะครับเพราะในภาคของคริสตจักรเนี่ยเมื่อเกิดการ เมื่ออยู่ด้วยกันเนี่ยครับก็จะมีแรงกระทบกระทั่งกันบ้างทีนี้เนี่ย นอกจากวิธีการที่จะทำให้บ้านมันสงบสุขเนี่ยนะครับถ้าเอายึดตามเดี๋ยวหลายคนจะไม่เข้าใจว่า มีมีเคสที่บอกเอ้ยทำไมไม่เรียกมานั่งคุยกันเลยแล้วก็เปิดใจกันเลยแล้วก็เนี่ยเธออย่างนั้นใช่ไหมเธอพูดอย่างนี้ใช่ไหมฉันพูดอย่างนี้ใช่ไหม คำถามคือจบแล้วได้อะไร จบแล้วได้เสียบางคนไป ถูกไหมครับ แต่ พวกเราจะช่วยกันนะครับถ้าถ้ามีประเด็นนี้เกิดขึ้นถ้ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นถ้ามีคนที่เริ่มต้นที่จะใส่ใส่ความไม่ชอบ ให้พี่น้องในบางประเด็นใส่ความไม่ชอบให้พี่น้องในบางเรื่อง มันแค่เป็นความเราแค่กำลังปรับตัวเข้ากันเฉยๆเห็นไหมครับเราแค่กำลังปรับตัวเพราะเราชอบไม่เหมือนกันเราคิดไม่เหมือนกันแล้วเราแค่กำลังปรับตัวเพื่อให้เราอยู่ด้วยกันได้เพราะฉะนั้น ที่นี่ การลงวินัยเป็นวิธีการที่ซอฟต์ที่สุด แล้วบางคนไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าผมกำลังลงวินัยใครอยู่ และผมรู้กับภรรยาสองคน ว่าอ๋อคนนี้ประมาณนี้ คนนี้ประมาณนี้มันเป็นวิธีการที่ พ่อแม่ใช้ดูแลลูกครับ หักค่าขนมไปโรงเรียน แต่คงไม่ให้แบบไม่ให้เลยคงเป็นไปไม่ได้ให้มันไปอดเอาข้างหน้าอย่างเงี้ยครับ แค่หักค่าขนมก็พอแล้วให้รู้สึกบ้างเอ่อเริ่มคาใจว่าเอ๊ะอาจารย์ทำไมหนูไม่ได้ทำนั่นทำไมหนูไม่ได้ทำนี่อ่ายังไม่ต้องคาใจครับเดี๋ยวพร้อมเมื่อไหร่ค่อยให้ทำ นะปรับตัวนะครับแล้วก็ ทุกคนเนี่ย เป็นเป็นความเข้าใจด้วยกันว่าเราจะอยู่ด้วยกันแล้วก็ทำตกลงกันว่าเป็นวิธีนี้ บางคนเนี่ยมาเราเข้าใจว่าเราก็จะมีคนใหม่เข้ามาเรื่อยๆพี่น้องคนใหม่เข้ามาเรื่อยๆแล้วก็ ปรับตัว อ๋อคนนี้นิสัยเขาจะต้องให้โอกาสเขาในการปรับตัวครับบางทีเขาก็อาจจะไม่ชอบบางทีก็อาจจะเราไม่ชอบเขา เขาไม่ชอบเราก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วก็อาจจะถ้าเกิดกรณีของการพยายามแบ่งพรรคแบ่งพวกอะไรเงี้ยนะครับเอ่อก็ ใช้วิธีที่ ผมบอกก็คือว่าทำไมครับ ถ้ามีคนมาว่าพี่นีให้ผมฟังผมก็จะบอกว่าเฮ้ยพี่นีเขาไม่มีเลยหรอก เขาแค่ ลูกเขาดื้อนิดหน่อย พูดเล่น พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นลูก อันนี้ผมไม่ได้พูดนะผมพูดเล่นนะครับไม่ได้พูดกับใครนะ พูดเอาเรื่องจริงมาพูดเล่น คือคือก็จะเข้าใจกันว่าจะไม่ลักษณะของการเข้าข้างนะครับห้ามเข้าข้างเออถ้ามีคนมาว่าพี่น้องให้ให้เราฟังเนี่ย จำไว้เลยว่าห้ามเข้าข้าง ให้ทำอะไรสร้างความเข้าใจ เข้าใจว่าเราชอบไม่เหมือนกันเรากินไม่เหมือนกันเรานิสัยไม่เหมือนกันคนนั้นเป็นนี้ที่มามันแตกต่างกันครับผมจะเข้าใจบริบทของชีวิตแต่ละคนว่าทำไมอ๋อทำไมเขาเป็นแบบนี้ นั้นพวกเราก็แค่ หลักๆไม่รู้เลยว่าใครเป็นยังไงก็แค่ ไม่เข้าข้าง นะไม่เข้าข้างว่าอ๋อพอเขามานินทาใหม่ให้ฟังว่าโอ้ยใหม่มันเป็นอย่างนี้ใหม่มันเป็นอย่างนี้ปุ๊บเราก็นินทาด้วยเลยเราชอบอยู่แล้วนะครับ อ๋อมันสนุกดีนะครับที่นี่คนชอบนินทาอยู่ไม่ได้นะครับเพราะว่าพวกเราพอเจอคนนินทาพวกเราเป็นไงไม่สนุกอ่ะเราเราว่าเอ้ยอย่าไปยุ่งกับเขาเลยบอกเฮ้ย เรื่องของฉันก็เยอะพออยู่แล้ว นะครับก็ ดูแลซึ่งกันและกันนะครับนี่คือวิธีการเราบอกว่าเมื่อเราเข้ามาในครอบครัวใหญ่เข้ามาในคริสตจักรเนี่ยเราจะมีวิธีคิดแบบใหม่แล้วก็มีวิธีการจัดการปัญหา แบบใหม่ในการปรับตัวที่จะอยู่ด้วยกันแต่ถ้าเราไม่ได้มาเป็น เขาไม่ได้เข้ามาโบสถ์ประจำเราจะเป็นอย่างที่เราจะเป็น เราจะตัดสินคนอื่นเราจะ ชี้ผิดคนอื่นนะครับแล้วก็เราก็จะบอกว่าเราดีคนอื่นไม่ดีนี่เป็นเรื่องปกติของคนแต่พอมาในโบสถ์ปุ๊บเนี่ยเราต้องเป็นสังคมที่ทำไมครับเข้าใจซึ่งกันและกันให้โอกาสซึ่งกันและกัน นะครับแต่ห้ามให้ยืมตังค์แค่นั้นเอง ให้โอกาสแต่ห้ามให้ยืมเงินนะครับ เออ คือคือ มันเป็นผมย้ำย้ำย้ำอีกมันเป็นความสัมพันธ์ที่มัน มันจะมองหน้ากันไม่ติด ถ้าจะให้ให้เลยครับ แต่ก็คนที่จะขอก็จะขออยู่เรื่อยนะเราให้นะครับ นะเอ่อเอ่อผม มีหลักอยู่ว่าถ้าจะช่วยคน ไม่ให้ปลาแต่ให้เบ็ด ให้เบ็ดเป็นตกปลาเอง แต่ถ้าให้ปลากินปลาหมดก็จบกัน แล้วเขาก็จะนึกถึงเราอีกว่าเฮ้ยไปเอาปลาที่อาจารย์โน พอวันหนึ่งผมไม่มีปลาให้ผมก็จะถูกด่า ว่า ไม่มีความรัก นะครับเพราะฉะนั้นเอาใหม่เอาวันนี้จบแล้วนะครับเรื่องของทำไมเราจะต้องมา ร่วมนมัสการทำไมเราจะต้องเป็นสมาชิกในโบสถ์เพราะว่าเราจะถูกปรับเปลี่ยนนิสัยเราจะเป็นเหมือนเป็นคนใหม่แล้วก็เข้าใจวิธีการรับใช้พระเจ้าในคริสตจักรที่ถูกต้องนะครับแล้วก็จะ พระเจ้าก็จะได้รับเกียรติจากชีวิตของเราด้วยนะครับโอเคครับเราจบแล้วก็อาทิตย์หน้านะครับเรา จะขึ้นบทเรียนสาวกแท้ นะครับสาวกแท้พระเยซูไม่ต้องการ เอ็ม ซี ครับพระองค์ต้องการ สาวกนะครับ อาทิตย์หน้าเราจะขึ้นบทเรียนสาวกแท้นะครับเราอธิษฐานด้วยกันครับ ข้าแต่พระเจ้าในเวลานี้เราทั้งหลายขอบพระคุณพระองค์ขอบคุณพระเจ้าสำหรับบทเรียนขอบคุณสำหรับความเข้าใจขอบคุณสำหรับคริสตจักรที่พระองค์ได้ให้เรารวมกันเพื่อเราจะเปลี่ยนแปลงซึ่งกันและกันเพื่อเราจะสำแดงชีวิตซึ่งกันและกันเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับชีวิตของเราที่ค่อยๆฝัดร่อนซึ่งกันและกันค่อยๆดูแลซึ่งกันและกันและเติบโตไปด้วยกันเราขอบพระคุณพระองค์และฝากชีวิตทุกคนไว้กับพระองค์ด้วยในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนครับผมใช่ครับพักสิบนาทีครับ
นุ่มนุ่ม
ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่เป็นที่แจ็คนะ เป็นที่แจ็คเพิ่มเพิ่มเพิ่มเสียงนิดก็ได้ ชื่อว่าชื่อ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 
เสียบแล้ว สำรองไว้
เกี่ยวเลยนะครับ
เอ้ย เริ่มจะรุ่นแล้วเอ๊ะกันกัน น่ากลัว เออ กันนี่กันโน่ ผมไม่รู้
อันนี้